แผน นี่ละได้แท้ๆแล้วมื้อนี้ผัวกูมื้อนี้ อ้าย
ห้วย
อ้ายอ้ายสองคนแหม่อ้าย
ห้วย
อ้ายอ้ายเสือสมก็อ้ายเสือลายแหม่
ห้วยเบา ห้วยพี่เอิ้นเฮาได้เบาน่ะ
อ้าย มาเอาสินให้ข่อยแน่นี่มาเอาสินให้ข่อยแน่
โอ้ยสร้างว่าเถอะเนาะบาดนี่ อะไรเนาะ
ข่อยว่า
นั่ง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 ไปยังไง
ข่อยว่ามื้อนี้นั่นบ่ กินเหล้าแล้วมันก็อันนี้ได้เขาว่า
ไปยังไงเอานั่งนั่งนั่ง
ไปหา กับแกล้มกับหยังมาต่อเป็นหยังเขาว่า
โอ้ย ข้าไปก็ หาย่างปลาจี้หอยไปฉันแล้วข้างสา
โอ้ยเจ้าสิไปจีบข้างซ้ายหยัง
เจ้าสิกินหยังสั่น หยังเด็ดเด็ดหยังเด็ดเด็ด
หากินแนวอยู่โคกพุ่นตัว
นี่โคเห็ดมันก็บอกแล้วย่ามนี่
เจ้าสิไปกินหยังเด็ด โอ้ยข่อยสิพาไปล่า กระป้อม
โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าไปด่าทอมัน
ช่วงนี้สิพาไปล่ากระป้อมกระสันก็
มันสงวนสงวนของสงวนมันตอนนั้น
สงวนจะไหนออกจากหันไปลักไก่ไม่เท่า
เออตอนนั้นแล้วมันดีมันเด็ดถ้าไก่ไม่เท่านี่ของมากเลย
โอ้ยมันก็แน่นอนอยู่แล้ว
ไก่แม่ไข่ไก่แม่ไข่นะ
ไก่ไม่ไข่
แม่สาวแม่สาว
อุ่มแลนเลยนะให้ไม่เท่า
มันจวดจวดอย่างโอ้ย
โอ้ยมื้อนี้อารมณ์แบบเปรี้ยวๆหาผู้ชาย เอาล่ะบ่มีผู้อัน ชายถูกใจจักคน เฮ็ดจั่งใดล่ะอุ๊ย อุ๊ย ป๊าด ผู้บ่าว กำลังกินเหล้าพอดีเลย ต้องวางแผนต้องวางแผนเฮ็ดจั่งใดผู้บ่าวจั่งสิ เอ้ยจัดการสองคนนี้ก่อนนะเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิได้ มื้อนี้ต้องได้แล้ววะ ต้องเฮ็ดจั่งใดดีวะ ต้องใช้แผน นี่ละได้แท้ๆแล้วมื้อนี้ผัวกูมื้อนี้ อ้าย
ห้วย
อ้ายอ้ายสองคนอ้าย
ห้วย
อ้ายอ้ายเสือสมก็อ้ายเสือลายแหม่
ห้วยเบา ห้วยพี่เอิ้นเฮาได้เบาน่ะ
อ้าย มาเอาสินให้ข่อยแน่นี่มาเอาสินให้ข่อยแน่
โอ้ยสร้างว่าเถอะเนาะบาดนี่ โอ้ยโอ้ย เบา
ฮะ
นี่หยังล่ะ โอ้ย
เร็วๆแน่อ้าย
ฮะ
แม่งกระพุ่นถือแดดคัก
เอ้ยเร็วๆแน่
โอ้
เลย
เร็วๆแน่อ้ายเร็วๆแน่มาซอยเอาสินให้แน่นี่สินสินสินข่อยอยู่นี่แม่เร็ว
ยตาย ฮะ มานี่ปอบ่
โอ้ย
ๆเร็วๆ
แนมเบิ่งว่าฉันว่ามันก้นหม้อหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยตายโอ้ยโอ้ย
บ่ไหวแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่แล้ว
โอ้ยอย่าว่าจะสั่นทำมาสินให้ข่อยแน่สินข่อยยังอยู่ไปบอกลำไยอยู่เร็วๆเร็ว
เจ้าไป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 เอาสินไปได้เจ้าคอยคอยไปบ่ได้
เออ
ๆเร็วๆเร็วๆอ้ายเร็วๆ
จะจะไปจะได้เนี่ยมึงว่ามันแมงตับเต่า
โอ้ยคอยไว้แบบนี้ปอน้ำมาเนี่ยโอ้ยตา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 ย
โอ้ยว่าเนี่ยมึงว่ามันแมงตับเต่าไปจะกล้าไปเอาอย่าเป็นบาปจะก็ไปทีละไป
โอ้ย โอ้ยข่อยกับบ่หันไปคือกันข่อยบ่หันไปคือกัน
ไป เออ
โอ้ย
ไป
ข่อยบ่ไปบ่เจ้าเจ้าเจ้าไปเจ้าไปโอ้ยโอ้ยข่อยไปบ่ได้ข่อยไปนี่นอนบ่หลับแท้ข่อยมันสิไหลโอ้ยโอ้ยบ่บ่ได้โอ้ยบ่อยู่บ่ได้
โอ้ยมาเร็วๆเร็วๆเนี่ยอ้ายไผก็ได้ผู้ใดผู้หนึ่งก็ได้อย่าอย่าพาไป
ไปไป โอ้ย
อ้ายอย่าพาไปอย่าพาไปเนี่ยหามเอ้ยกูอดจ่อยอดได้ผัวจ่อยกูสาลงทุนถอดสินโยนขึ้นเทิงปลายไม้ค่ะเอ้ย
ตัวนี้เป็นเตะเป็นตะเหยียบ